วันนี้เรามาเที่ยวที่สถานที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งค่ะ ที่นี่คือผาหินแกะสลักต้าจูค่ะ วันนี้เราเดินทางกันแบบสบายๆอีกวันหนึ่ง เพราะว่าเรามากับแม่แล้วก็อาอีค่ะ พอทุกคนได้มาก็ถูกใจแล้วก็ชอบใจกันมากๆค่ะ
ถ่ายไปให้พวกเขาดูกัน ว่ากูสามารถมาเที่ยวถึงนี่ได้
แม่ดูชอบมากๆ เพราะว่าสามารถมาที่สถานที่แห่งนี้ได้ด้วยตัวเอง ถึงแม้อายุจะมากแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการเที่ยวค่ะ ถ้าทุกคนสนใจที่จะมาเที่ยวสถานที่นี้ก็สามารถมาได้ด้วยตัวเองค่ะ โดยนั่งรถไฟความเร็วสูงและมาต่อที่รถบัสหรือว่ามาต่อรถเหมาหรือว่าแท็กซี่ก็ได้ค่ะ
เป็นไงแม่
มาเที่ยวเองก็จะไม่เร่งรีบนะคะ มา ค่อยๆเดินไปเที่ยวไปแล้วก็พักไปตามระยะทางค่ะ ส่วนตอนขากลับนะคะ เราถึงสถานีรถไฟความเร็วสูงกี่โมงก็สามารถจองตั๋วแล้วก็ขึ้นรถกลับในตัวเมืองได้เลยค่ะ ง่ายๆแค่นี้นะคะ ลองไปดูกันค่ะ